สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ดุสิตพัทยาค่ะ เย้ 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 เย้
พาชมห้องหน่อยค่ะ
เข้ามา
อ่ะ เริ่มที่ห้องน้ำเลยใช่ไหมคะ
ก็จะมีห้องน้ำ
จะมีพ่ออยู่ในนี้
ใช่ แล้วก็มีโถโถ
มีอ่างด้วยใช่ไหม
มีอ่างด้วย อ่างตรงนี้ก็จะเป็นจากุซซี่
ด้วย
มีที่ล้างมือด้วย
แล้วก็มีกระจกบานใหญ่แล้วก็มีกระจกบานเล็กด้วย มีเอ้ย
มีที่ชั่งน้ำหนักด้วยเหรอชาชี่
ใช่
ใช่ อ่ะ แล้วข้างนอกมีอะไรบ้างคะ เอาระวังระวังระวัง
โอ้ย ตู้วางของ
ของนี้มีมีชักมั้ย
ตรงนี้ก็จะเป็น
นี่นี่ชาดูตรงนี้ก่อน
อ๋อมี
เป็นลิ้นชัก
ว่างเปล่า
ว่างเปล่า ลองอีกทีนะ
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีอะไรคะ
ตู้นั้นอะไรตู้นั้นอะไร
เนี่ย ตู้นี้ก็จะเป็นตู้ของตู้
จ้ามีอะไรนะลูก
ชาดูดิ
ในตู้เย็น
เปิดตู้เย็นสิชา ว้า
มี
ว มีอะไรบ้าง
มีนมของนี้ด้วย
มีนมของนี้ด้วยเหรอ
ไม่ใช่ลงตรงนี้สักหน่อย
น้ำผลไม้ใช่ไหม
นี่
ตรงนี้ก็จะไปมีน้ำด้วย ตู้เย็น
ตู้เสื้อผ้า
ไหนตู้เย็น <laughs> ตู้
ตู้เซฟค่ะ
ตู้เย็น
เซฟค่ะ
ที่เราเคย
ตู้เย็นเราเพิ่งปิดไปเมื่อกี้ไงคะ
ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น อันเดียวกัน
อ่ามีเด็กขึ้นเตียงแล้วค่ะ เป็นไงคะ เตียงนิ่มไหมคะ
มีตรงนี้ด้วย
มีอะไรคะ
มีหมอนด้วย มีโต๊ะทำงาน
มีหมอนหนูด้วย
มีหอหนุนด้วย
มีโต๊ะทำงานด้วย
มีโต๊ะทำงาน อืม
มีเก้าอี้อยู่ตรงนี้ด้วย
อืม มีตรงนั่งเล่น ไหนดูวิวสิ
วันนี้
ห้องเราวันนี้เห็นวิวอะไรบ้าง ค่ะดูสิ มองเห็น นี่ไง มองเห็นสระว่ายน้ำด้วยนะ ชาเห็นสระว่ายน้ำไหมคะ
มีปลาในนั้นด้วย
อืม
แค่ที
<laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปพักผ่อนก่อน แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่
สระว่ายน้ำ
สระว่ายน้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ำ
See you again next month
เย้ย
ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่สระน้ำแล้วนะคะ
เฮ้ย มาครับมา มาแล้ว มามาเร็ว
ตรงนั้นมีกิ้งก่าอยู่ด้วย ใช่อยาก
ไหนชาโดดน้ำให้ดูหน่อย
โอ้โห
ก็กลัวอยู่นะ
ไม่ต้องร้อง
ดูบรรยากาศนะคะ เป็นไงบ้างคะพี่นี้ ชอบไหม ลมเย็นสบายใช่ไหมคะ อาหารเยอะมาก อาหารเยอะมากเลย
ข้างในก็มีอีก
ข้างในก็มีเนาะ แล้วก็มีข้างนอกด้วย ข้างในจะเป็นพวกขนมหวานใช่ไหมคะ ข้างนอกก็จะเป็นพวกปิ้งย่างเนาะ
อยากกินหมดเลยอ่ะอยากกินหมดเลย
ชาอยากกินอะไร ของกินเยอะมากเลย เลือกถูกไหมคะชาชี่
นะเยอะนะ ถ้าอยากกินไอติมทาชิไอติมทาจองไอติมแล้ว
ไหนไปดู ไปดูทะเลเผากันไหม มีอะไรบ้าง
ขนมจีน
ขนมจีนส้มตำสปาเกตตี้
ไม่เราจะไม่เราจะ
ของกินเยอะมาก นี่โซนปิ้งย่างนะคะ
ก็ก็กินกุ้งไหมครับ
ได้ชิ้นไหน
ครับ กินกุ้งหน่อย
ค่ะ
ไก่ย่างไหมครับร้อนๆเลย
เอาไหมคะ ไก่ย่างเอาไหมคะ
ไก่
ชากินอะไรคะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ อร่อยเหรอ
ถือ
รสชาติเป็นไงคะ รสชาติเป็นไงคะ
เดียว
ไหนเปรี้ยว อันไหนเปรี้ยว ชาเขากินแล้วทำหน้าเปรี้ยวเลยแล้วอะ
นี่ นี่นี่นี่
อร่อยไหมคะ
อืม
กินอะไรอยู่คะ ชากินอะไรอยู่คะ
โอ้
กินเค้กอยู่ใช่ไหมคะ ไหนลองตักให้ดูหน่อยสิคะ โอ้โห โอ้โห รสชาติเป็นไงคะ รสชาติเป็นไงคะ อร่อยเยี่ยมเลย โอ้โห สุดยอด โอ้โห เยี่ยมเยี่ยม อืม เยี่ยมเลย โอ้โห กินอะไรกินอะไรใช้กินอะไร ขนม อุ้ย ใช้ปากตักแล้ว เออ โอ้โห โอ้โห ชาจะไปไหนคะเนี่ย ชาจะไปไหนคะ ไปกินข้าว ไปกินข้าวเนาะ บ๊ายบาย ลาไปก่อนนะคะอย่าล
ค่ะบ๊ายบายื
ม
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นี้เลยค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย